เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นะโม ยุคดึกดำบรรพ์
ยุคดึกดำบรรพ์เกิดอะไรขึ้นด้วยไม่มีเน็ต คลิปนี้อาจจะได้เอาลง YouTube นะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> อันนี้มีเสียงรบกวนเอ่อที่ค่อนข้างที่จะมากนะครับ
โคตรเสียเวลาเลยใครก็ไม่รู้
อ่ะหยิบคนละหกอัน
วันถูสี
เชี่ยอะไรเนี่ย
โอไฟ
โอ้โห คนละหกอันเอามา ที่ได้แล้ว
ตาวิเศษ
เปิดเลยเหรอ ไอ้ห่า เอาให้อะไรเอาต่อให้ พี่มีน้อยมากเลย
กูแทบไม่มี
เฮ้ย เอาค่อยไปเรียกอะไรเอ้ยเอ้ย เชี่ยกูเล่นไม่ได้แล้วหมดละ โอ้ยนี้ ไม่มีป่ะ โอ้ เอา พี่ไม่มีเหมือนเดิม ไม่มีเอ้ยได้ มาเริ่มมานะเยี่ยต่อ เออหมดแล้ว เทิร์นมึงเอง <laughs> เฮ้ยบ้ากันนะ อืม ไปเทิร์นเอง
หมดละ
ใจรู้เลย อ้าวกูจะชนะอีกแล้ว กูจะชนะอีกแล้ว
หมดละ
นี่ครับท่านผู้ชม ว่านะ กูต่อแบบนี้นะกูต่อแบบนี้
<laughs> ไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันไม่มีจริงว่ะ ไอ้ห่าเอ้ย
เนี่ยเชื่อ
โอ้กูไม่มีเลย
เชื่อป่ะมีตาพิเศษ แม่งเหมือนกันเปรียบ
<laughs> ไม่มีเหมือนกันวะ นี่แม่งเริ่มเลอะเทอะอะไรแบบ
เชีย อืม
เจ้าเกมอ่ะ
แม่งหมดแล้ว
โอ้เจ้าเกมอะไรเนี่ย
Two thousand years later.
เซตที่สอง
เฮ้ย
เชี่ยวโอ้โห โอ้โห
มีเหี้ยอะไรเลย
นี่กูให้ท่านผู้ชมดูเลยเนี่ย ดูดิ
เล่นยังไงให้ชนะ
เอามี ประเดิมไป ประเดิมไป เอาหมดแล้ว อืม เชี่ย
หมดแล้ว
ว่ามึงชนะไปเถอะ
หมดแล้ว
เอาไป
ไม่มี
ผ่านผ่าน อืม กูว่ามึงชนะไปเถอะ
ยังผ่านแล้วหมดแล้ว ผ่านไป
ผ่านผ่าน
ผ่าน
เฮ้ย โอ้โห
ผ่านผ่านผ่าน
นิดเดียวละ ผ่าน ก็จะแพ้เลยเนี่ย
ผ่าน
อ้าว คุณมีสีส้มต่อครับอ๋อ เหี้ย ไอพี่พี่ได้อยู่ พี่ได้แค่เดียว เออ คอมโบคอมโบคอมใจ เฮ้ย อันนี้แมวนะ ไอ้นึงไม่นึงเอากูจะต่ออยู่ไอ้วิก
เออ
ถ้ามึงลงเลยไปเมื่อกี้นะอ่ามึงลงไอ้เรื่องมึงสามารถคอมโบได้งั้นเลย เออ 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 จบเกม เกมคนละหนึ่งหนึ่งเท่าแล้วคนละหนึ่งเท่า
เกมมันควร
ไป โอ้ได้อยู่ครับทุกคน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ทุกคน เนี่ยผมไม่ดูนะ
Wow!
ใครเปิดก่อน อันนี้เหรอ
แล้วแต่
อันนี้เปิดออกมาเองเหรอ เชิบ พี่ว่ามึงให้พี่ชนะไปเดี๋ยวพี่ เฮ้ย
หมดแล้วแหละ
<laughs> หมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ย
ผ่านผ่าน ได้ยินเสียงเพลงอย่างดังเลยไม่รู้ท่านผู้ชมจะเอ่อรำเคืองใจไหมนะ ผ่านผ่าน
สีชมพูไม่หายากใช่ไหม
ผ่านผ่าน
สีชมพูหายากนะ
อีสีชมพูทั้งสองเลย
เชี่ย เชี่ยละ
ไอ้จากกูจะชนะไอ้เหี้ย
เออเชี่ยไม่มีไม่มีมันเด้ง
เออชื่อเชื่อในสีชมพูเฮ้ยได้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 สีชมพู เปลี่ยนแล้ว เฮ้ยเอามาไกลมึงนะเอามาไกลเป็นทฤษฎี
แต่กันปฐพี
เอ้าหมดแล้ว
มีคนอยู่ เออเมืองสีแคว เคยคิดถึง
หมดได้ยังเนี่ย
Uh.
โอ้โหแม่ เหี้ย คลิปไปกี่นาทีแล้ว
เออ
อ่ะมา
วันไหน
เป็นบีก ไอเดี๋ยวจบคลิปนี้อ่ะอ่าสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แล้ว <laughs> กูก็แพ้ไปแล้วแพ้ไปเอ่อสองเซตต่อหนึ่งเซตใช่ไหม เออ <laughs> ก็ที่แย่เลย
เพื่อ ถามเพื่อใคร
สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกินนมโรงเรียนด้วยนะครับ เอ่อก็นมรัฐบาลนะครับ แม้แต่รัฐบาลยุคเอ่อชุดนี้จะไม่ดีแต่ว่านมอันนี้ก็กินได้นะครับกินดี เฮ้ยทีนี้ทีนี้บ๊ายบาย
บูด บูดนี่บูด